พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A8/1 รับค่าคอมมิชชั่น rate พิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย 100 บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi A8 โทร 02 205 7250 หรือแอดไลน์ @PIA8
ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าอันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าไอ้หุ้นหรือ asset ที่เราถือครับ มันถือได้หรือเปล่า คำว่าถือได้ของผมแยกง่ายๆเลยก็คือว่าหุ้นเนี่ยมันจะเจ๊งหรือเปล่ามันจะมีโอกาสและความน่าจะเป็นที่ราคามันจะกลับไปใกล้ๆทุนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างสมมุติว่าเราถือ
อืม
เขาเรียกอะไรค้าปลีกบางตัวอะไรเงี้ยที่มันลงมาอย่างเช่นเราถือ CPO อะไรเงี้ย คือเคสอย่างเงี้ยคุณเลือกได้ว่าคุณจะทนหรือคุณจะ ตัดขาดทุนนะครับ ตัดขาดทุนเนาะแต่ถ้ามุดคุณไปเล่นหุ้นบางตัวบางกลุ่มซึ่งมันไม่มีทางแล้วอะที่มันจะกลับไปที่ของคุณได้หรือว่าแม้แต่แค่มัน rebound มันอาจจะยากเลยมันอาจจะลงแบบวายวอดไปไอตัวที่2เนี่ยผมแนะนำให้ตัดขาดทุน นะครับ ทีนี้กระบวนการในการ action ต่อจากนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับไม่ว่าคุณจะขายแล้วหลังจากนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเริ่มต้นจากการที่คุณจะต้อง แบ่งโซนมันก่อน คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าโอเคมันสายไปแล้วเนาะแต่เราจะไม่ให้ความเลวร้ายเนี่ยมันเกิดมากขึ้นไปกว่านี้อีก นะครับเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้เป็นปัจจุบันเสมือนว่าตรงนี้เราเพิ่งซื้อ พอเราเพิ่งซื้อเนี่ยคุณอย่าไปจำว่าทุนฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันขาดทุนเท่านี้อยู่คุณอย่าไปจำอย่างนั้นให้คุณจำว่าตอนนี้เราเพิ่งซื้อตรงนี้เว้ย เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากตรงนี้ ราคาแบบไหนที่ทำให้มันกลายเป็นแนวโน้มขาลงหรือลงต่อ คุณเอาเส้นไปขีดไว้ เราจะเรียกว่าเส้นชายแดนเนาะเช่นสมมติผมมองอย่างเงี้ยผมก็มองว่าถ้าสมมติตรงเนี้ยจริงๆมันลงอ่ะจริงๆตรงเนี้ยมันถือว่าลงหมดแล้วเพราะมันเคลียร์หมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคือแค่มัน new low นะครับอันนี้แบบ hardcore เลยกับอีกอันนึงคือหลุดตรงนี้ สองเส้นเนี้ย ขายเสร็จปุ๊บ ให้กลับมาดูว่า ลบสองเส้นนี้ทิ้งไปนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไหนคุณต้องซื้อกลับ เช่นถ้าแบบเร็วๆเพื่อแก้คืนสถานะอะไรนะเราก็อาจจะตรงนี้ แต่ถ้ามุดคุณจะเอาชัวร์เนี่ยคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้อง มารอแถวๆข้างบนตรงนี้เลยคือเผื่อระยะมันหน่อยอะไรเงี้ย เพราะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพอเวลาเราทำตรงนี้คุณอีกมันจะเป็นอย่างนี้ครับแน่นอนครับ loss เดิมมันยังอยู่ถูกปะ แต่สิ่งที่เราไม่สนใจ loss เดิมเราสนใจแค่ตรง action ใหม่ตรงเนี้ยก็พูดง่ายๆคือถ้าคุณผิดทางอ่ะแล้วคุณต้องซื้อมันคืนอ่ะคุณก็จะเสียไงเท่าประมาณนี้เช่นเราขายตรงนี้ใช่ไหมสมมติพรุ่งนี้มาปุ๊บมันหลุดปุ๊บคุณอีกขายตรงนี้ไปเสร็จแล้วพอมันเบรกขึ้นมาแล้วคุณอีกบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องซื้อคืนแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยคุณอีกก็ซื้อคืนตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่คือกรอบความเสียหายของไม้เนี่ย แต่แน่นอนไม้เนี่ยมันก็จะไปบวกกับความเสียหายเดิมใช่ป่ะแต่คุณอย่าเพิ่งไปเอาความเสียหายเดิมมาคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเพราะ ถ้าขายแล้วมันลงต่อสิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่าหลังจากนี้คุณจะเข้าลูปปกติของการลงทุนละก็คือพอสมมุติเราขายเสร็จแล้วหุ้นมันดันลงใช่ไหมครับ คุณอีกค่อยรอวันที่มันเป็นขาขึ้นจริงๆแล้วขายตรงนี้ไปแล้วเนี่ยค่อยมาซื้อตรงนี้เราเรียก short against port ไง ก็จะบรรเทาเบาบางและแก้ไขได้โดยที่ มันก็จะทำให้เม็ดเงินการลงทุนของเราอ่ะมันยังคงอยู่ แล้วคงสถานะไม่ได้เสียหายไปมากกว่านี้ นะครับเพราะว่าเม็ดเงินมันจะอย่างนี้แต่คราวนี้ตรงนี้มันจะมีจุดอ่อนนะคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญและไม่ได้เข้าใจจริงๆต้องระวังนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ขายลงจริงครับ แต่พอตอนตวัดกลับขึ้นมาไม่กล้าซื้อคืน แล้วมันเกิดภาพอย่างนี้ครับพอไม่ซื้อคืนใช่ไหมครับคุณอีกมันวิ่งอย่างนี้เลย คือเนี่ยเราไปขายอย่างตอนที่มันอย่างนี้ใช่ป่ะสมมติเลยนะสมมติย้อนแบบเคสแบบไอเป็นแบบ best case นะสมมติเราบอกว่าเฮ้ยเราขายตรงนี้มันก็ลง new low จริงคุณอีก คือแล้วพอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำไงดีวะทำไงดีวะอะไรเงี้ยเพราะว่าหุ้นมันขึ้นถูกป่ะเนี่ยสมมติเราไป cut ตรงนี้อ่ะแล้วหุ้นมันขึ้นพอมันขึ้นจริงเนี่ยจริงๆตรงเนี้ยเราต้องซื้อคืน พอเราซื้อคืนเสร็จปุ๊บไอ้สิ่งที่เราได้เนี่ยตรงที่เราระยะขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็จะชดเชยไอ้สิ่งที่มันเสียตรงนี้ไป ประมาณนี้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเวลาเราทำดีๆอ่ะมันจะคมคำว่ามันคมก็คือว่าระยะของความเสี่ยงที่บริหารจัดการมันจะเล็กมันจะสั้นมันไม่เกิน 5% อ่ะ เพราะนั่นคือพอมันไม่เกิน 5% พอหุ้นขึ้นทีหนึ่งมันก็คืนแล้วไงไอ้สิ่งที่เราแก้แล้วสุดท้ายคุณก็ยังคงสถานะเหมือนเดิมคือคุณมีหุ้นถือเอาปันผลได้แล้วคุณยังคงสถานะการลงทุนต่อได้ไง เพราะนั้นคือถ้าในความเห็นผมมองอย่างนี้ก่อนก็คือว่าถ้าคุณเดิมทีวางแผนแล้วมีเงินอยู่แล้วคุณก็เลือกอาจจะเลือกถือแล้วเฉลี่ยก็ได้ในหุ้นที่มันถือได้นะแต่ถ้ามันทำไม่ได้นะคุณต้องทำวิธีนี้ก็คือว่าปัจจุบันเป็นอะไร แบ่งเลย buy zone ใช่ไหมครับ sell zone ราคาอยู่ buy zone หรือ sell zone ถ้าคุณอยู่ buy zone คุณทน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมันอยู่ sell zone คุณขายเลย แล้วหลังจากนั้นปุ๊บถ้ามันตวัดกลับขึ้นไปเป็น buy zone คุณซื้อคืน ถูกไหมแต่ว่าระยะตรงนี้ต้องมีนัยยะหน่อยนะ ไม่ใช่ตวัดแค่ช่องเดียวแล้วซื้อคืนไม่ใช่นะครับ แต่ถ้ามุดไม่ใช่เฮ้ยมันลงต่อเว้ยคุณก็ขยับไอ้ช่องชายแดนเนี่ยตามลงมา เสร็จแล้วเฮ้ยมันลงต่อเว้ยคุณก็ขยับไปเนี่ยมันลงมาพอมันตวัดกลับขึ้นปุ๊บมันคือ short against port ไง เป็นอย่างนี้นะครับคราวนี้ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำลูกค้าเวลาที่แบบว่าบางทีลูกค้าไม่เชี่ยวชาญการเทรดเนี่ยเราจะเรียกวิธี switching สลับตัวเล่น นะครับสมมติว่าผมติดหุ้นอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัว A เนาะ เป็นตัว A อย่างเงี้ย แล้วผมแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วผมก็ไม่อยากจะเทรดไม่รู้ cut short against port อะไรก็ไม่เป็นอะไรเงี้ย สิ่งที่ผมทำก็คือว่าหนึ่งคือหยุดหนี้ก่อนนะครับ คุณหยุดหนี้ก่อนเนาะหยุดหนี้ก็คือว่าตัวเนี้ยถ้าหลุด low ปุ๊บคุณต้องขาย2ก็คือย้าย A เนี่ยไปดอยใหม่คือดอยใหม่เนี่ยชื่อว่าดอย B ดอย B เนี่ยก็คือต้องเคลียร์ได้ว่า fundamental ตัวนี้ไม่มีทางเป็นศูนย์ และมีปันผลอย่างน้อยเนี่ยควรจะมีปันผลที่พอเทียบ rate ย้ายเงินจาก A ไป B แล้วได้ rate ดีกว่าเงินฝาก สมมุติว่าคุณเสียหายตรงนี้เยอะมากเลยแล้วคุณแบบไม่รู้จะยังไงอย่างน้อยคุณเอาไอ้ความเสียหายตรงนี้ย้ายไปติดดอย B ตลอดชีวิตเนี่ยแต่คุณได้เงินฝากเนี่ยยิวที่เป็นเงินฝากมาทุกปีมันก็เหมือนนะคุณเอาเงินไปฝากแบงก์ แล้วคุณก็ได้ตัวปันผลตรงนี้ชดเชยกลับมาทุกปีโดยที่มันไม่เสียหาย แล้วถ้าโชคดีตลาดดีหรืออะไรหรือมีทางแก้หรือรอบหน้ามีเงินก้อนใหม่คุณค่อยมาแก้มันคืนแต่คุณก็คงสถานะโดยการที่ว่าเหมือนฉันเอาเงินก้อนนี้ไปฝากแบงก์ บางทีกุศโลบายหรือ logic พวกนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ มันพอถึงเวลาหน้างานจริงมันอาจจะไม่ได้ไปอย่างนี้หรือว่ากิจการการงานของบริษัท B อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมอธิบายก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นอย่างนั้น เช่นอย่างสมมติตอนนี้คิดอะไรไม่ออกอะผมขายไปซื้อ SCB yield 8% 9% อย่างเงี้ย SCB มันไม่มีทางเป็นอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือเงินก้อนสมมติก้อนเดิมเราไปซื้อหุ้นตัวนั้นนะเราหายไป 20% ผมเอาเงิน 80% ที่เหลือมาซื้อ SCB แล้วถือเอา yield อย่างเงี้ย ก็สมการ balance กันแล้วเนี่ยคุณก็ถ้าคุณรับกับไอ้ตัวความเสี่ยงตรงนี้กับ yield ที่ได้อะคุณก็สลับเลย ถูกไหมแล้วสุดท้าย yield มันจะค่อยๆ recovery มาแล้วก็วันหนึ่งเผื่อแบงก์กลับมาเล่นที่ราคาแพงอีกคุณก็ได้ประโยชน์หรือถ้าคุณมีเงินก้อนใหม่ในการลงทุนคุณก็มาเฉลี่ยแบงก์ข้างล่างเพิ่มอีกก็ได้หรือว่ามาหาจังหวะเทรดหรือเล่นแล้วแก้คืนก็ได้ ถูกไหมแต่อย่างน้อยคุณไม่ต้องไปจมปากไก่ตัวที่มันไม่ดีเพราะไอ้ตัวเนี้ยบางทีปันผลก็ไม่มีแถมราคายังลงไปแล้วด้อยค่าการเป็นเศษกระดาษอีกก็มี เพราะฉะนั้นคือสมมติคุณเสียหาย 10% 20% อย่างเงี้ยแก้เลยครับไม่ยาก อย่าปล่อยให้มันขึ้นไปตั้งแต่เลข30จนถึง 50% เนี่ยนี่จะเริ่มแก้ยากแล้ว เพราะว่าเงินต้นมันหายไปเนี่ยเวลาการเอา return คืนกลับมามันต้องเอาคืนเป็นเด้งเลย มันยากมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่เวลาผม เวลาลูกค้าถามหรือว่าเวลามีคนมาทำอะไรเงี้ยเราก็จะประมาณนี้แล้วก็ trick นะครับก็คือพยายามไปดูไอ้นี่ครับเว็บตลาดนะครับ คือเว็บตลาดเนี่ยเขาจะบอกพวกหุ้นที่มันเป็นหุ้นปันผลหุ้นที่มันเป็นSET 50 SET 100ตรงเนี้ยมันมีให้เราดูอยู่แล้วเนาะเพราะนั้นคือสมมติคุณอยากดูฉันอยากจะดูรายชื่อ หุ้น HD มันมีอะไรยังไงบ้างแล้วคุณก็มา rank ราคาเนี่ยคุณก็ดูช่วงราคายิ่งสลับช่วงราคาที่ใกล้ๆกันโดยที่จำนวนหุ้นมันไม่ลดลงอ่ะได้ยิ่งดีนะ เพราะมันก็จะเป็น logic ที่ผมอธิบายเมื่อกี้ก็คือ purchasing power ในเรื่องของ yield มันจะไม่ตก แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อย recovery กลับขึ้นมาคุณก็มานั่งดูว่าตัวไหนมันพอใช้ได้ถาม house ของคุณก็ได้ว่าเอ้ย fundamental ช่วยดูหน่อย ถ้าสมมุติผมอยากจะ switching สลับตัวเล่นเนี่ยแล้วย้ายจากดอยหนึ่งไปอีกดอยหนึ่งแล้วมัน safety แล้วมันพอ secure ไปได้เนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง จริงๆเนี่ยหลังจากนี้ถ้าตลาดดีเนี่ยคุณโอ้โหหุ้นดีๆทุกตัวเลยนะเพราะว่ามันลงมาเยอะ มันลงมาเยอะจริงๆ นะครับอ่ะก็อันนี้คือไอเดียประมาณนี้ครับคุณนิก
คุณอองฟองบอกว่าติดฝั่ง long DW SET 50 ตรง 877
อืม อืม อืม
แก้ไขยังไงดีคะ
คือจริงๆ DW จริงๆ
โอ้
DW มันยื้อไม่ได้นะ คือ DW มันเป็น
อืม
product ที่ออกแบบมาให้เก็งกำไรตามแรงกระทำที่เกิดขึ้น คือพอเกิดทิศทางแล้วเรากดตามเลย แล้วปิดให้ไว เพราะว่ามันได้เลเวลเลทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคืออย่างที่ผมบอกเวลาแก้อันดับแรกเลยอ่ะ <coughs> ผมมองอย่างนี้นะ มันเหมือนเวลาเราไปเป็นหนี้บัตรเครดิตอ่ะ คุณหยุดหนี้ก่อน นั่นก็คือหมายถึงว่าถ้าพรุ่งนี้มันยังลงต่อคุณต้องหยุดอ่ะ เพราะไม่งั้นคุณจะ loss ไปเรื่อยๆถูกไหม สิ่งที่ต้องหยุดก็คือต้อง cut หรือไม่งั้นก็คือมันต้องหา product มา hedging มัน แต่ไม่แนะนำนะมือใหม่อย่าเพิ่งไปทำลักษณะงั้นเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเปิดมั่วไป นะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหาแนวรับหรือแนวที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะเป็นการลงต่อเนื่องต่อไป เป็นจุดสตาร์ทของการลงอ่ะแล้วถ้ามันลงปุ๊บเรา cut ทิ้ง เพราะมันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการลงใช่ปะ เดี๋ยวผมคิดผมวาดรูปให้ดูดีกว่า เพราะว่าบางคนอาจจะยังงงๆหรือว่าอาจจะยังไม่คุ้นกับสิ่งที่ผมพยายามจะบอก เพราะว่าบางทีมันเขาก็ไม่ค่อยเขียนให้ดูกันนะ คือเรามา basic นิดนึงนะ ยังพอมีเวลาเนาะคุณอีกเนาะ คือปกติมันก็จะมีแนวรับแล้วก็มีแนวต้านเนาะแนวรับอยู่ข้างล่างแล้วแนวต้านอยู่บน
ได้ครับ
แล้วก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ทะแยงขึ้นทะแยงลงนะครับ เวลาเรา action นะครับ ที่เมื่อกี้บีบอกว่ามันเป็นเส้นชายแดนใช่ป่ะเส้นตัดสินใจ buy zone sell zone ใช่ป่ะ คือมันจะเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ buy zone sell zone buy zone แล้วก็ sell zone แล้วก็มันก็จะมีระยะ คือระยะมันต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มันไม่งั้นมันจะไม่มีคำว่าเทรน โอเคไหมเพราะฉะนั้นคือ trading มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคือจุด action มันจะมีอยู่แค่ 4 แบบ ก็คือชนต้านแล้วลง แล้วก็ break out เสร็จแล้วก็ชนรับแล้วก็เด้งขึ้น เสร็จแล้วก็หลุดทะลุ low นะครับทำ new low เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยเราต้องหาไอ้เส้นตัวเนี้ยกับกราฟที่เราอยู่นะปัจจุบันอะ ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะลงต่อเพราะฉะนั้นคือพี่ต้องหาไอ้ลูกศรสองลูกศรเนี่ยให้เจอ ว่าตอนเนี้ย asset ที่เราเล่นอยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้ถ้าเดาอ่ะถ้าเป็นเซตใช่ไหมครับเซตจะอยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าพรุ่งนี้ทำ new low จริงๆต้อง cut เลย cut เสร็จแล้วเนี่ยมีอยู่ 2 ทางก็คือรอจนกว่าแนวโน้มขาขึ้นจะกลับมาแล้วกลับมาเล่น DW ฝั่งขึ้นแก้พอร์ต หรือเปลี่ยนทางแล้วเล่นฝั่ง short ฝั่งมองลงแทน แล้วให้มัน recovery กลับมา คราวนี้คืออันนี้สำคัญนะครับ แต่ก่อนที่จะทำอย่างนั้นน่ะถ้าผมเดาตอนเนี้ย ผมว่าเราอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญ เพราะว่าถ้าเราเชี่ยวชาญเราอาจจะไม่ติด เราควรจะต้องมีบริหารจัดการposition ที่ดีกว่านี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นคือถ้ามันเสียหายไม่ได้เยอะนะ Cut เสร็จหยุดแล้วไปเรียนไปศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยกลับมาแก้ด้วยความรู้ความเข้าใจแล้วกำลังทรัพย์ที่มันถึงอ่ะ เพราะไม่งั้นน่ะมันจะกลายเป็นเมาหมัดคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวคุณจะไปเมาหมัดตรงเนี้ย แล้วมันจะกลายเป็นว่าเอ้าไหนบอกแก้ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีบอกเสร็จแล้วหน้างานมันจะต้อง ดูเป็นพอสมควรอะไรเงี้ยมันถึงจะจัดการได้อะไรเงี้ยเพราะว่าระหว่างวันคุณไปนั่งจ้องไงคุณก็จะเจออย่างเงี้ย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  เราเฮ้ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงวะอะไรเงี้ยพอมันกระตุกนิดนึงเราตกใจแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คือสภาวะที่คนอยู่หน้างานเจอจริงๆนะ เพราะนั้นคือบางทีมันต้องยอมนะเช่นบางทีก็ต้องยอมดูว่าเฮ้ยตอนจบวันแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงบางทีมันเกิดเคสอย่างงี้นะครับคัด แต่ว่าระหว่างวันนะมันขึ้นไปอย่างงี้แล้วทำใจไม่ได้รีบซื้อคืนพอซื้อคืนเสร็จปุ๊บตอนเย็นแม่งลงมาอย่างงี้เหมือนเดิม เพราะนั้นคือเราตัดสินใจไปแล้วหาจุดตัดสินใจเช่นถ้าจะดูกราฟ day กราฟ minute หรืออะไรสมมุติว่าเราดูกราฟ day แล้วมันแบบว่ามันแรงมากเลยอย่างเช่นตอนนี้เซตตอนนี้นะครับ กลับไปที่กราฟนะครับ กลับไปที่กราฟ สมมติเราเป็นเซ็ต50ถูกไหมครับ แล้วตอนนี้ลง เพราะนั้นคือถ้าสมมติคุณดูนะย้อนอดีตกลับไปได้เนี่ยหลุดตรงนี้มันต้อง short เพราะนั้นคือตรงนี้คือ stop ของฝั่งขึ้นมองขึ้น ที่เมื่อกี้ผมวาดรูปไปดูถูกปะเสร็จแล้วถ้าคุณสังเกตเนี่ยว่ามันจะมีการกลับตัวตรงนี้ถ้าคุณดู เวลาดูกราฟไม่ออกเปลี่ยนเลยฮะให้เป็นลายชาร์ตไปเลย เนี่ยดูเวลาชาร์ตคุณจะดูออกว่ามันกำลังลงมันไม่ทำ new high มันทำ new low หรือมันกำลังเกิดอะไรขึ้น นะครับ เสร็จแล้วแท่งเทียนก็ดูอารมณ์เนี่ยขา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 ยทั้งนั้นเลยขายมันมีซื้ออยู่แค่กระจึงเดียวเองเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพอแท่งนี้ปุ๊บมามันหลุดแล้ว คราวนี้คือพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณก็ต้องมานั่งพิสูจน์ต่อว่าแล้วสมมุติว่าวันพรุ่งนี้เปิดมาปิดไปก่อนถูกไหม ยังไงเรียกขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียก sell zone นั่นคือแสดงว่าถ้ามันกลับมาปิดเหนือ880ได้คุณค่อยกลับมาซื้อค่อยกลับฝั่งมา แต่ถ้าไม่ใช่ขายเสร็จปุ๊บโอ้บังเอิญมันลงต่อใช่ไหมเราก็เลื่อนตรงนี้ตามไปละแล้วก็ทำแบบที่เมื่อกี้เราคุยกัน ก็จะค่อยๆบรรเทาแล้วเบาบางแล้วค่อยแก้มาได้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกอะ Product DW มันไม่ใช่ Product ที่ไว้ถือนะคือพอมันเกิดแรงกระชากแล้วคุณกดตามกำไรออกเลย มันออกแบบมาให้แบบว่าเทรดสั้นอยู่แล้ว DW มันคือตัว option แปลงมาอีกฝั่งที่เราเป็นฝั่งซื้ออะ แล้วก็โบกเข้าเป็นฝั่งขายอ่ะเพราะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า direction มากดตาม direction มากดตามไม่ต้องโฮ ผิดทางต้องคัดอย่างเดียวเลยครับแล้วก็เวลาเล่นอ่ะ <coughs> ออกจากจุดสตาร์ทปุ๊บกดเลย ออกจากจุดสตาร์ทปุ๊บกดเลยแล้ว stop ให้สั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้เนี่ยรอดเล่นไงก็รอด ต้อง <coughs> ทำอย่างนี้ นะครับอย่าปล่อยให้จุดสตาร์ทไกลกว่าจุด stop แล้วพอเข้าเสร็จปุ๊บคุณเสียเปรียบมันลากมาอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าทำได้สมมติอุดมคติเอาแบบอุดมคตินะคุณ short ไอ้คุณ long ที่ตรงขอบอย่างเงี้ยหรือคุณ long ที่ตรงขอบข้างล่างตรงเนี้ยขอบอย่างเงี้ยเนี่ยขอบพวกเนี้ยได้เนี่ยเล่นยังไงก็ชนะเพราะมันไม่โดน stop หรือ stop มันนิดเดียวแต่เวลาพอมันเด้งขึ้นอ่ะเด้งขึ้นปุ๊บตรงนี้คุณออกเลย เพราะมันมีเลเวลเลทอยู่แล้ว เพราะนั้นคือบางทีเขาเทรดเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาระยะเยอะหรือเป็นเทรนแต่บางคนเก่งนะครับ run trend DW อย่างนี้เลยนะครับจะมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ มีนะแต่ต้องเข้าใจ product นะ ถ้าจริงๆผมรู้ว่าผมนั่งทำ DW ของค่ายหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยเพราะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราเข้าใจ product เราก็จะพลิกแพลงมาได้เยอะแต่อย่างที่ผมบอกอะ DW พยายามทำไงก็ได้ stop ให้สั้นแล้วกินระยะให้ได้แล้วจบ ทำอย่างนี้เท่านั้นนะฮะ เพราะนั้นคือพี่ติดอยู่อะพี่แก้แบบที่ผมบอกดีไม่ดีนะตุ้มตุ้มสองทีพี่คืนแล้ว จริงๆ แต่ความยากของการแก้พอร์ตอะมันคือก้าวแรกของการตัดสินใจเพราะ คนน่ะกลัวเจ็บ <coughs> คนกลัวว่า cut แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น ถ้าคุณลองดูนะตั้งแต่ตอนที่มันหลุด head and shoulder ตรงนี้แล้วคุณเล่นแต่ฝั่ง short อย่างเดียวอะเล่นแต่ฝั่ง put อะ <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไม่มีทางติด เพราะแนวโน้มมันลง แนวโน้มขาขึ้นมันเปลี่ยนเป็นลงแล้วนี่คือสิ่งที่คุณต้องย้อนกลับไปอีกว่าเฮ้ยแล้ว basic ความเข้าใจของวิชาการการลงทุนเราแม่นหรือยังหรือเราฟังแต่เขาว่าอย่างเดียวอย่างเงี้ย ถ้ามันมีปัญหาอยู่คุณต้องไปแก้ที่ pain point คุณนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าตรงเนี้ยเราอาจจะฟลุกแก้พอร์ตได้เสร็จแล้วเรามาติดอีกทีนึง เพราะคุณไม่เข้าใจจริงๆว่าจริงๆแล้วฉันควรจะเล่น DW ไงให้มันกำไร หรือฉันควรจะลงทุนหุ้นยังไงให้กำไรอันนี้สำคัญมากเลยนะครับมันไม่ใช่หมายว่าทุกคนน่ะ รวยไม่ได้หรือว่าเฮ้ยเราแม่งยังไงเราก็ไม่มีทางรวยหรอกเพราะว่าเราไม่มีตังค์ไม่อะไรไม่ใช่ สิ่งแรกเลยที่ทุกคนน่ะเทียมกันแล้วมีเหมือนกันคือคุณสามารถเป็นคนเก่งหรือมีคนเป็นความเข้าใจความรู้ทางการลงทุนได้เหมือนกันนะ แต่คุณต้องเสียสละเวลาเสียเวลาแรงในการที่จะต้องไปนั่งฟังนั่งติดตามหรือทำความเข้าใจมัน แค่นั้นเอง นะครับ ก็ตอบคำถามยาวเลยก็ไกด์ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าอย่างที่เมื่อกี้ที่เรานั่งคุยกันนะพยายามไปดูซ้ำก็ได้แล้วทำความเข้าใจมัน ถ้าเข้าใจคำว่า buy zone sell zone เมื่อไหร่แล้ว รักษาระยะได้กับสิ่งที่บอกตรงนี้ได้อะจบครับ นะครับอดีตช่างมันครับสมมติมันขาดทุนก็ช่างมันละแต่หลังจากนี้เราจะไม่ขาดทุนแล้วเราจะกำไรแล้วพอเราไม่ขาดทุนแล้วกำไรหรือเราขาดทุนบ้างแต่ขาดทุนน้อยเดี๋ยวมันบวกบวกบวกเดี๋ยวมันคืนเองครับ กลับมาสู่การลงทุนที่ถูกต้องให้ได้ก่อน
วันนี้
นะ
อ๋อได้ข้อคิดดีๆเช่นเคยนะครับพี่บี
<laughs>
ฝากทิ้งท้ายนะครับถึงเพื่อนๆนักลงทุนกันหน่อยครับตอนนี้
ครับ ครับ
1,300 ท่านครับเชิญเลยครับ
จริงๆจริงๆผมชอบย้ำเรื่องการศึกษาการเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องของการลงทุนนะครับ ก็จริงๆยุคสมัยนี้มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายแล้วก็มันไปไกลแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นคือวิชาการความรู้ในการลงทุนมันเยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ตคุณเสียสละเวลาเนี่ยไม่นานนะครับผมว่าเราก็จะเป็น expert ได้เองแต่ว่าแน่นอนมันไม่ใช่วันสองวันแล้วจะเป็นนะมันต้องดูประมาณ3เดือน6เดือนหรือปีนึงหรืออะไรเงี้ย ได้นะครับเพราะฉะนั้นคือในช่วงเวลาเนี้ย <coughs> ในวิกฤตมันจะมีโอกาส ผมมองต่างนะ การที่ตลาดหุ้นมันลงมาตลาดหุ้นมันไม่ดีอะ ทุกครั้งเลยนะครับเวลาที่มันเกิดความไม่ดีอะ หลังจากนั้นน่ะพอมันกลับมาดีมันจะสร้างมหาเศรษฐีหรือมันจะสร้างคนในตำนานหรือมันจะสร้างผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ทำให้คนน่ะมันเปลี่ยนเลเวลเปลี่ยนชนชั้นได้ เพราะฉะนั้นผมกลับมองว่าการที่ตลาดช่วงนี้มันไม่ดีแล้วเรามาอยู่ในช่วงเวลานี้พอดีอ่ะ คุณกำลังอาจจะกำลังเป็นคนที่กำลังจะถูกหวยก็ได้นะครับ แต่ <coughs> คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะรับความโชคดีนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นคือพอมันจบความไม่ดีตรงนี้เนี่ย หลังจากนั้นแล้วช่วงเวลากอบโกยเนี่ย คุณต้องทำให้ได้ นะครับ ฝากเอาไว้ว่า ดูด้วยกราฟนี้อีกรูปหนึ่งก็คือถ้าเราตัด นะครับ เดลต้าออกไปหรือแม้แต่การที่เราดู SET pure ๆตอนนี้ก็ตามนะแล้วถอยไปนิดนึงนะ ราคาที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันคือราคาก่อนที่ สภาวะของโควิดมันกำลังจะฟื้นตรงนั้นเพิ่งได้วัคซีนนะ คุณว่าประเทศเราตอนนี้มันแย่ขนาดนั้นไหม <coughs> นะครับเพราะนั้น ถ้าคุณเข้าใจการลงทุนคุณรู้ว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่มันยากที่สุดของการลงทุนนะคือเรื่องเวลานะ ใครจะไปรู้ว่าหลังจากเนี้ยสมมติตรงเนี้ยมันดันไม่ลงนะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันพุ่งกลับขึ้นไปข้างบนนะ คุณจะบอกว่าไอ้วันที่เอ้ยมานั่งฟังคุณอีกกับคุณบีนั่งฟังอยู่ตรงเนี้ยรู้งี้อีกแล้ว นึกออกไหมอย่าให้คำว่าเฮ้ยรู้งี้มันเกิดขึ้นอีกนะ เพราะหลังจากนี้เราจะตั้งใจเรียนเราจะตั้งใจศึกษาวิชาการทางการลงทุนแล้วฉันจะเฝ้ารอโอกาสของฉันเนี่ยหุ้นดีๆลงมาต้องเยอะหุ้นอะไรที่ฉันอยากได้มาต้องนานแล้วแต่ก่อนหน้านี้มันแพงมากตอนนี้มันถูกมากฉันจะต้องเตรียมตัวซื้อมันเมื่อมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นให้ได้ แต่ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเผื่อรอบหน้าเราจะได้เจอแบบมหาเศรษฐีนักลงทุนใหม่ๆเยอะๆอะไรเงี้ย นะครับในครั้งถัดไป